แอนแมนครับผมเกิดได้ไม่ถึงนะครับ วันนี้เราจะมาทำอุปกรณ์ เรา
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่
อยู่ในแมป
Wacky Wizards.
ขอบคุณสิริ โอเคนะครับ นี่มันก็จะมีหม้อต้มยามาให้ เอาไว้สำหรับทำอุปกรณ์ให้ไอ้จ่าจับไม่ได้ โอ้ย โอเคนะครับ มันก็จะมีหม้อมาให้แบบนี้ ตอนแรกมันจะมีมาให้แค่โหนี้แค่นี้ก่อน แต่นี่ผมไปหยิบได้มาแล้วนะครับ มันก็จะมีหม้อให้เราต้มยานะครับ นี่เดี๋ยวล้างให้ดูเอาล้างไม่ได้ นะครับ โอเค เราก็จะหยิบอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้เยอะๆ นี่นะครับ เราก็จะได้น้ำยามา แล้วพอเราได้น้ำยามาเราก็กินมัน โอ้กลายเป็นซอมบี้นะครับ นี่มันก็จะมีฤทธิ์แปลกๆนะครับ ก็ถ้าเราจะล้างหม้อก็กดตรงนี้เลยครับ อันที่หนึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะต้มยาให้ดูนะครับ ผมทำอุปกรณ์ ส่วนของพวกนี้ของที่เรายังไม่ได้ เราสามารถไปเก็บได้นะครับ มันจะมีให้อยู่ แบบเช่นนกก็อยู่ที่ต้นไม้ ลิงก็อยู่ที่ นู้นนะครับ ลิงอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน ลิงอยู่ที่ ทะเลทรายนั่นแหละครับ ก็ผมก็ได้อุปกรณ์มานิดหน่อยนะครับ แล้วก็สามารถ ลบล้างหม้อ โอเค เดี๋ยว เฮ้ย โอเค แล้วก็ reset หม้อได้เลย โอเค reset หม้อเสร็จแล้ว เดี๋ยว มันเพิ่มมาได้ไง หยุด หยุด อย่าเพิ่มมานะ อย่าเพิ่มมา ดูแขนผม น้องเด้งน้องเด้งน้องเด้ง โอเค แล้วก็ ขอเคลียร์กับหม้อ โอเคนะครับ มันก็จะมีเกือกไม้เราใส่ ถ้าเราใส่เกือกไม้เราก็จะวิ่งเร็วนะครับผม ถ้าใส่ตุ๊กตาบาร์บี้ก็จะมีพลังวิเศษเพิ่มขึ้น ถ้าใส่หูนี่เราก็จะตัวใหญ่นะครับ ใส่หูเข้าไปเลย ใส่หู โอ้ ดูนะครับว่าเราจะได้น้ำยาอะไร ดื่ม ดื่มสิ มีคุณผู้หญิงมาดู เอ้คุณผู้หญิง โอ้ เกิดฤทธิ์แล้วครับผม โอ้ผมกลายเป็นซอมบี้ที่มีหลาย แขนหลายขาโอ้ยละยัวละเยีย ช่วยผมด้วย โอเค มันอาการมันก็จะประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ของเรา เหมือนกับเสพยาเลยโอเคผมปรุงยาเสร็จแล้ว ผมจะตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมรู้ยังไง ฮันแน่ ถ้าใส่หูก็จะตัวใหญ่นะครับถ้าใส่เกือกม้าก็จะวิ่งเร็วถ้าใส่สมองก็จะกลายเป็นซอมบี้ ถ้าใส่ ไม้ไผ่อยู่ในซิโกะก็จะกลายเป็นแขนยืดหยุ่นนะครับผม ถ้าใส่แซนด์วิชก็ไม่รู้ครับ ถ้าใส่ ไอ้นั้น บาร์บี้ก็จะมีพลังวิเศษแปลกๆนี่เราสามารถเอาตัวเองใส่เข้าไปได้ด้วย ใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นสีเลือด เฮ้ you what โอเคเรากิน เราใหญ่เพิ่ม ใหญ่เพิ่มไหม ไม่ใหญ่ ใหญ่เพิ่มขึ้น ดื่ม ดื่มอีก เราต้องใหญ่ที่สุดในแมป นี่ ตุง ตุง ตรงนี้ก็จะมี green screen ให้นะครับ green screen ฉากเขียวนะครับ เอาไว้ตัดต่อได้ นี่ แบบนี้เลย แล้วก็ไปล่าสัตวรรษมา นี่ปลานีโม่อยู่ด้านใต้ นะครับ วันนี้ผมจะสอนทำน้ำยาตัวเล็กนะครับ โอเค โอ้ยหยุด โอเค อันดับแรกเราลบไปนะครับ น้ำยาตัวเล็กก็จะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าใส่อะไร อ๋อใส่บาร์บี้ แล้วก็ใส่บาร์บี้ ให้มันเป็นสีชมพูนะครับผม แจกสูตรแจกสูตร แล้วก็เกือกม้าหนึ่งอัน แล้วก็บาร์บี้ นี่นะครับ เราก็จะได้น้ำยาตัวเล็กมาละ ตัวเล็กจริงไหม มาผมดื่มให้ดู มาเลย เห็นไหม ค่อยๆลดแล้ว ค่อยๆลด เห็นไหม ค่อยๆลดแล้วพี่น้อง ทำอุปกรณ์ ผมนั่งทำอุปกรณ์ครับผม นี่พอตัวเล็กแล้วเราก็สามารถเข้าไปในแมงมุมได้นะครับ quest แมงมุม นี่ อย่างนี้ มีอะไรด้วยนะ เฮ้ เฮ้ยู อุ้ยของไม่ คุณนก เอ๊ะ คุณนกเราเก็บไปแล้วนี่หว่า ทำไมคุณนกตัวใหญ่ขึ้น นี่ แมงมุมนะครับเราก็จะตัวเล็กลงเรื่อยๆผมไม่รู้เลยว่าไปทางไหนอะ ทางนี้ใช่ไหม ทางไหน โอ้นี่ไง เรามาได้แล้วสุดยอดพี่น้อง ดูสิแล้วเราก็เก็บแมงมุมไปที่บ้าน go to บ้าน นี่แล้วเราก็มาปรุงรสมันได้ นี่ใส่เข้าไป แล้วมันจะ นี่ต้มเราไปด้วยสีแดง เอาให้เพื่อนกินเอาให้เพื่อนกินทุกคน ถ้าต้มเราได้นี้ เราสามารถ ให้เพื่อนเป็นแฝดเราได้ ผมจะทำให้ทุกคนเป็นแฝดเรา นี่ไปเลย เพื่อนจ๋าเพื่อน เอานี่ไปเพื่อน นายกินแล้วนายจะเป็นฉันขอบอก ใครก็ได้กินมันหน่อย ช่วยด้วยช่วยกินมันหน่อย เพื่อนนุบนี้เขาแล้วกันนะ คุณนุบ กินมันหน่อย นี่มันสีแดง เราสามารถให้คนอื่นกินได้นะครับ แล้วเขาจะเป็นเรา นี่คนนี้มีของเยอะ เดี๋ยวผมขอไปละตามล่าของก่อนนะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวอ๋อโอเค โอเคนะนี่ผมใส่เอียร์ลงไปนะครับจะทำให้ตัวโตนะครับผม นี่อุปกรณ์ของผมมาแล้ว เอาดื่มสิดื่มดื่มดื่ม อันนี
ผมนั่งทำอุป้กรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
ค่อยๆโต
อุปกรณ์ของผมไม่ได้
เอ
ผมนั่งดาวอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าไม่ได้นอนเลยครับจ่า
๊ อุ้ยซอมบี้ยักษ์ นี่ ผมจะตัวโตให้สุด ผมอยากมีแฝดอะทุกคน
ได้กินน้ำยาเข้าไปอีกแหละกินน้ำยาเข้าไปอีก
มันเข้าไปไง กินน้ำยาอีกเหรอ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า
นี่กินแล้วกินแล้ว เฮ้ยเติบ ใหญ่ครับผม โอ้ หน้านี้ นี่ โอ้ มันจะโดดขึ้นได้อะถ้าข้างบนมีระเบิดอะ
บิ๊กบองว่ายน้ำ
โอ้ทุกคนผมรู้ทางขึ้นแล้วนี่มาตรงนี้ นี่ตัวใหญ่เราก็ขึ้นมาตรงนี้ แต่ข้างบนมีอะไรไหมวะ
ขึ้นน้ำตกก็ได้นี่หว่า
ไม่ทางน้ำตกมันจะไปโผล่ด้านหลังมันไม่เชื่อมกัน ตรงนี้ไม่อะไรวะ ไม่เห็นมีเลย แล้วผมจะขึ้นมาเพื่อ นี่มีพัดลมไหม มันเล็กไปละสำหรับผม ติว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  กินน้ำยาอีก คนตัวโตที่สุดนี่เซิร์ฟ นี่น้ำยาขวดเล็กมากเท่านิ้วก้อย ไปนิ้วก้อย แน่ เป็นไงล่ะต้องชมเชยเกิดเต้ magic ผู้นี้ไว้ด้วย แน่ตัวเติบที่สุดในเซิร์ฟ โอเคนะครับผม โอ้พิมพ์จุดจุดจุดใช่ เพราะว่าเขาคิดว่าผมตัวใหญ่ใช่ไหมล่ะ ใช่ผมตัวใหญ่ ผมเจ๋ง ตรงนี้มีลิงนะครับใครเก็บได้เก็บ เลยครับ <coughs> ใครยังไม่เก็บเก็บ โดน อุตส่าห์ใหญ่แล้วทุกคน
อะไรใหญ่
ตัวใหญ่ นี่เดี๋ยวเราจะลองใส่ แซนด์วิชเข้าไปให้หมด
จากนั้นก็จะไปเล่น
โอเคผมผสมยาเสร็จแล้ว
ยิงคือ
มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
ยานกน้อย ใช่ไหม
เดี๋ยว มันลูกระเบิดนี่ว่ะ
นม
เฮ้ยลูกระเบิด มันระเบิดนะ
มันคือนม
ไม่ใช่ มันคือระเบิดใช่ไหมทำไมผมตัวดำแบบนี้ โอ้โอเค เฮ้ย
โดนเต้
ดำซะแล้ว
โดน เต้ติดเชื้อขี้นกไง
โดน จริงด้วยเดี๋ยวเชียร์ขี้นก แล้วอยากลงเป็นโอ้เต็มเลยขี้นก
<laughs> เชื้อขี้นก กินอีกเหรอ
ดื่มอีกดื่มอีกกินอีกกินอีก
เชื้อขี้นกนะ
เขียวเลย
เขียวแล้ว
ขี้อีกขี้ จะใส่ตัวเองลงไปได้ไงน่ะ
ทำให้ตัวเล็กลง
ฮะ
กินน้ำยาบาร์บี้
มันยาบาร์บี้เหรอ
เต้ต้องกินน้ำยาใส่บาร์บี้ลงไปเยอะๆเต้ถือน้ำยาอยู่
ใส่บาร์บี้ใช่ไหม อ๋อจริงด้วย
เต้จะกินให้ตัว <laughs> สะอาดแจ่มใส
ใส่บาร์บี้ลงไปโยนลงไปครับผม สีชมพูแล้วสวยงาม สัก5 ตัวนะ แล้วมันใช่บาร์บี้ไหมวะ ลองดู มันปือ กินแล้ว
เพลง
กินแล้วไง
ติดลิขสิทธิ์
อุ้ยกระโดดสูง สูงมาก
เป็นนกละ
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวผมลอยไม่ใช่กระโดดแล้วหลุดแบบแล้ว ผมลอยอ่ะทุกคน ทำไงได้
ลี
เดี๋ยวผมแจกสูตร สำหรับคนที่อยากลอยนะครับ สำหรับคนที่อยากลอยทางบ้านทุกท่าน นี่สูตร คือใส่ขนมปัง แล้วก็ใส่อะไรวะ ไม่ใช่ใส่บาไม่ใช่ใส่บาร์บี้วะ
ใส่บาร์บี้
ไม่ มัน
อ๋อจะตัวเล็กไง
แล้วก็ใส่อะไรอีกอะ
ใส่นก
อ๋อใส่นก
ใส่นกเยอะๆเลย
นี่ทุกคน ใส่ขนมปังใส่นกแล้วก็ใส่ขนมปังใส่ขนมปังใส่ขนมปังใส่นกแล้วก็ใส่บาร์บี้4ตัวโอเคไหม
ขนมปัง
โอเคไหมทุกคน นี่ อุปกรณ์ของเราสำหรับวันนี้ มันขี้แตกหมดเลยเดี๋ยว เฮ้ ยูไม่ลอย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เอ้าเมื่อกี้มัน
เสพยาบ้าออกมานี่
โอเคนะครับบ๊ายบายนะครับ ไปแล้วนะครับ
เสพยา
บ๊ายบายครับ
เสพยาอยู่นี่เสพยาอยู่เสพยาอยู่เรากำลัง
ครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณครับ